อยู่เลยอยู่วันนี้อยู่นะ
เหรอหนูจะไปหา
แต่มานี่
จะไปไหนคะ
แต่ตามมานี่
จ้าได้เลยหนูจะไปหาแม่เหรอ
มานี่แต่ตามมานี่
อ่ะแม่ตื่นหรือยัง
แม่จะตื่นแล้วแม่อาบน้ำแล้ว
เหรอแล้วพ่อไปไหนล่ะลูก
พ่อไปแล้ว
พ่อไปไหนคะ
แม่แต่
พ่อไปไหนบอกแม่ก่อนบอกยายก่อน
แล้วอ่ะ
พ่อไปไหนคะ
พ่อไปสารคาม
อ๋อค่ะ
มันแม่แต่มานี่
ไปค่ะไปค่ะพ่อไปสารคามแล้ว
แต่มานี่
เหลือแม่โอเคโอเคไปขึ้นไป
มานี่ไป
จ้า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 
กับไปจะมากับไป
จ้า
มาเลยนะ
จ้า ตามตูดไปเลยค่ะเฮ้ยเก่งมากเลย
ตามตูดมาเลยนะ
ตาเล่ตามตูดมาเลยนะลุงมดล่ะ อ่ะแล้วลุงมด
โอ้ยเอาหัวเราะเลย
<laughs> ยังหัวเราะเลย
เช้า
<laughs>
ตอนจีเลย
อ๋อ ลุงมดจะกินข้าว
มานี่เลย
ค่ะ
มีตุ๊กตาหมีตัวเท่าตัวเองเลยเอาหยอดเร็วๆเร็วๆพี่เพชรเดี๋ยวไม่ทันพี่พลอยนั่นน่ะ เอา <laughs> เร็วๆเลย เอาเหรียญ10สิลูกเอาเหรียญ10สิ ไหนไหนเหรียญ10อยู่ไหนนี่ไงนี่ไง นี่ไงหยิบเลย หยอดดีๆหยอดดีๆเร็วเอา เก่งจังเลยเอาหยอดแม่ นี่แม่นี่แม่เบิ้งพ่อหยอด เอา เอาเร็ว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  เร็ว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 สิ
รถไข่ไปหนูเรียกหนู อาจารย์โดดที่ หนูไม่เรียกด้วยแล้ว
เอาทำไม เอาหนูเป็นอะไร
เป็นขาผู้ปวดขาพี่ โอ้ยมาเร็วเก็บตังค์เลยเอาเก็บขาไม่ให้บ่อย
เอาทำไมไม่เล่นน่ะ
มาเล่นน่ะ
ไม่อยากได้เหรอไม่อยากได้เงินเหรอ เอาเร็วๆเก็บเก็บเก็บ
เก็บไม่เล่นเลย โอ้เก็บที่ เรียบร้อย อืมใช่
เอา
อยากกระโดดน้ำ พ่อ
หยอดให้หมีเต็มเร็วๆลูก ใครเต็มก่อนคนนั้นชนะ
หมดแล้ว
หมดแล้วอะไรนู่นอยู่นู่น <laughs> หมดเอาเข้านี่เร็วลูก เอาใครหยอดหมดก่อนพ่อ
พ่อจ๋า จุ๊บอันนี้นะ
เอาจุ๊บจุ๊บอย่าอมไม่ได้ ยายแตนเลยไป ลูก มานี่เอามานี่
ใครไม่ทำมา
เออใครไม่ทำ
เลย ใครไม่ทำ
เอา ไหนไหนเอาไม้เรียวมาหน่อยแม่เอาไม้เรียวมาหน่อย
เอาไหมคะ
ไปเอาไม้เรียวมาตีเปี้ยเลย
เอานี่ไงนี่ไงไม้เรียวเอาไปให้พ่อ
ไปเอาไม้เรียวมาน้องพลอยเอาไม้เรียวมา
หนูไปเรียวไปให้พ่อไป
งอแงเหรอพี่น้องเพิ่นไข่
เป็นอะไร
หยอดให้พ่อเสร็จเร็วลูกเร็วๆพ่อจะได้เก็บ
หนูร้องทำไม ไม่มีใครทำอะไรหนูเลยหนูร้อง
ไม่ได้ค่ะหนูอยู่ไม่ได้
หนูกลัวใคร
เอามาไปเก็บมาไปเก็บมาให้พ่อ
พ่อทำอะไร
ไปเก็บมา เก็บมาให้พ่อเร็ว
พ่อยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอามา
พ่อพูดเฉยๆพ่อบอกว่าถ้าใครไม่ทำอ่ะเอาไม้เรียวมาให้หน่อยหนูฟังดีๆสิไม่ได้พ่อไม่ได้ทำหนูนะ
ขายที่กัน
พ่อทำทั้งสองคน
น้องพลอยพี่พลอยเป็นอะไร
ไหมน้องเกดบอกว่าจะ
พ่อขายที่ไหม ที่มันจะเหม็น
อะไรเงียบเลยเงียบเลยไม่ ฮะอะไรนะ
ไม่ทำอะไรเลย
พ่อยังไม่ได้ทำเลยพ่อไม่ทำหนูหรอกพ่อรักหนูอยู่ พ่อไม่ได้ทำ ไม่มีใครทำหนูเลย
อืม อืม ยายแตนจ้า
ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมท
<laughs>
ไข่
ครับผม
หัวใหม่นะคะ
เอา น้องเพชรมาเอาไปวางไว้หน่อยลูก เพชร
ใจสำออยมาด้วยนะคะ ไหนลูก จ้าจ้า เจ็บตรงไหนลูก บอก
คนสวยไม่สบายใช่ครับไม่สบายกำลังงอแง เอามาเอาไปวางไว้บนโต๊ะให้แม่ไปลูกไป เอาไปให้แม่นะ อ่ะน้องเพชร น้องเพชร เอาไปให้แม่
พ่อทำ
เอาไปให้แม่ โอเค
ไหนพ่อทำยังไง เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย พ่อทำเปียะ มามี่ พ่อทำเปียะ มามี่บ่ พ่อพูดเฉยๆพ่อยังไม่ได้ทำพ่อบอกหนู
กำลังสำบอยเพิ่นไข่ยืดทางครับพี่น้อง ไข่ยืดทาง
หนูก็ต้องฟังพ่อ พ่อ เขาบอกว่า
<laughs> วันนี้แม่แอนอยู่ที่กำมะลาไสยนะครับ แม่นบอกก่อน โอนามน